คนคนคน
ร่วมค้นโดยกลุ่มปตท
คนคนคน
เครื่องดักจับยุงแบล็คโฮล
ให้เข้าที่ลมพลต้นไม้ใหญ่ บริเวณ หลัง สำนักงาน หมดต้อง เอาเอ๋ยข้าวสุก ต้องกินกันทุกบ้านทุกฐานดิน
ไม่ชิบหายเลยไม่แล้วไหนแห้งด้วย คว่ำหม้อเลยคว่ำหม้อเลย
พิเศษแล้วมันต้องกินได้
เอาเร็วเร็วเร็ว เอา
สายจับมันให้หมด สายลากมันออกมา เอามาข้างนอกเลย หาหัวหน้าชุดให้ได้แล้วนำไปเลยไปที่กักกันเรารถมารับแล้ว รถสองคันมารับเอาลากมันขึ้นไป
ภารกิจเฉลยก็จำลองว่าหน่วยของเราถูกจับถูกควบคุมตัว สิ่งแรกก็คือมีสติควบคุมอารมณ์มีสมาธินะครับประมาณสถานการณ์ตลอดถ้าเราเป็นเฉลยแล้วก็จำลองว่าเราอาจจะโดนทรมานในหลายรูปแบบเพื่อให้เราคลายความลับ ในหลายๆอย่างที่ฝ่ายตรงข้ามต้องการนะครับอย่างเช่นภารกิจคืออะไรนะครับซึ่งเราตอบไม่ได้ครับจริงๆสิ่งตอบได้ก็มียศชื่อสกุลหมายเลขประจำตัววันเดือนปีเกิดนะครับ เราตอบได้แค่นั้น
เฮ้ยบอกมาให้โอกาสแล้วบอกมา
ตอนเพื่อนมึงตายก่อนใช่ไหมต้องทรมานกันก่อนใช่ไหมถึงจะบอกกัน
มึงวิ่งอะไรกันฮะ มึงยอมเพื่อนมึงตายใช่ไหมฮะ
เอาลงมาเลยเอามาลงมาเลยทางนี้เลย เอามันมาเอามาที่กักกันเราเอาเข้ามาเลย
การทรมานก็แบ่งเป็นหลักๆเกี่ยวกับการ ทรมานทางด้านร่างกายนะครับโดยใช้ความร้อนความเจ็บบ้างการอาจจะมีการหนีบการอะไรต่างๆนะครับซึ่งในความจริงแต่ละคนเนี่ยจะทนในในสภาพแต่ละอย่างนี้ได้ไม่เหมือนกันนะครับบางคนโดนกดน้ำไม่เป็นไร นะแต่พอโดนความร้อนเริ่มดิ้นนะครับดิ้นเริ่มจะทนไม่ได้นะครับซึ่งฝ่ายฝ่ายตรงข้ามเมื่อจับได้เขาก็จะต้องหาสิ่งพวกนี้นะว่าคนนี้มีจุดอ่อนตรงไหนจะทรมานตรงไหนถึงจะคลายความลับให้ได้
มาใคร มาใคร มาทำอะไรทำอะไรโอ้ โอ้บ้าเหตุ พูด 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 มาเที่ยวครับพูด มันทำไมตอบเหมือนกันเลย มาใคร โกหกเลยนะ ถกเสื้อขึ้นถกเสื้อขึ้นอาปากอาปาก มาเลยมาเลย มึงชื่ออะไร มึงชื่ออะไร
มึงเป็นหน่วยรบพิเศษใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
ไม่พูดอีก
มึงยังไม่พูดมึงยังไม่พูดมึงมาทำไม
มึงจะร้องทำไม
มาให้ไวมานี่มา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 ปล่อยมันไป
สหายไฟนี่ไหมสหายขอไฟฝั่งนี้หน่อย
มา
เข้ามาเลยสหายเข้ามา
มาทำอะไรพื้นที่กู
มายิงหมูครับ
ไปดูหน้ามึง ไปดูหน้ามึงมากี่คน
มาคนเดียว
มาทำอะไรพื้นที่กู
มาหาหมู
ไปเลย ใครหัวหน้ามึงบอกกูมา มากันกี่คน
หัวหน้าหัวหน้าชื่ออะไร
ไม่มีครับ
ฮะ ได้ไง
มากันกี่คน
ได้ไง
มากี่คน
บอกมา
มากี่คน
แล้วทำไมมันมีหมายเลขสหายไม่เข้าใจวะ
วัตถุประสงค์การฝึกในครั้งนี้เวลาไปใช้จริงนี่คือในสถานการณ์ยังไงบ้าง
เราเคยเจอมาแล้วในสถานการณ์แบบคราวที่แล้วที่นาวิกโยธินตายสองคนมันก็เจอปัญหาแบบนี้เหมือนกันฉะนั้นเราก็ฝึกเขาในกรณีที่เราโดนจับเป็นเฉลยเป็นต้นว่าถ้าเกิดเขาโดนทรมาน เขาจะต้องทำยังไงโดนกดน้ำโดนหยดเทียนเทียนลนปากเขาต้องแก้ไขยังไงสุดท้ายคือเขาต้องควบคุมตัวเองให้ได้ แล้วการควบคุมคือต้องอ่อนตาม ไม่ต้องไปแข็งถ้าแข็งเนี่ยมันการเสียพลังงานโดยใช่เหตุ แล้วก็ต้องหาลู่ทางที่ทำการหลบหนี
ครับ
จากการจับกุมให้ได้ ออกจากถ้าเกิดอยู่ในค่ายกักกันแล้วก็ต้องหนีให้ได้จากการจับกุม พยายามหูตาต้องไวนะครับ อย่าไป หนึ่งประสาทเราที่โดนกระทำเนี่ยหรือว่าโดนกดโดนอะไรก็แล้วแต่ แต่อย่างอื่นเราก็ต้องตื่นตัวตลอดเวลา พร้อมที่จะทำการหนีได้ทุกขณะ ส่งไปฟังสหายไปที่กังหันเรา
มาขึ้นมาทำไมไม่ปิดตา
เอามันสหาย
ต้องหนีไปออกจากพื้นที่จับกลุ่ม
ครับ
โดยมีครูแล้วนี่แหละ เป็นพลพรรค
ครับ
มาติดต่อให้ว่าเขาต้องไปรวมพลกันที่ไหนในวันพรุ่งนี้ พอเขากระจายข่าวสารกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือเขาก็ต้องรอเวลาที่จะมี ฝ่ายเดียวกันมาช่วย
ครับ
อาจจะมีเสียงระเบิดดังขึ้นหรือเสียงปืนดังขึ้น แล้วเขาก็หนีกันแตกกระเจิงไปไปรวมตัวกันที่ร้อยโลติดต่อพระยาคำพุทธ เราไปรวมตัวที่นั่นก่อนเที่ยง พรุ่งนี้
เฮ้ย เฮ้ยอะไรกัน คุยอะไรกัน
อย่าคิดหนีอย่าคิดหนีถ้าหนีก็จะไปคนเดียว
จำไม่ได้จำไม่ได้จำไม่ได้
ใครจะไปอยู่ยังจุดของคีรีธานจุดแรก โอ้สักสี่คน
ในจุดผมไปรับผิดชอบเอง คีรีธานจุดของโคเอียงก็รอไปรับที่เขาเกลือสักหกโมงเช้าเลย ไปนอนคอยก่อน
ตรวจดูนักเรียนนะครับนักเรียนหายต้องเช็คละเอียดไม่มีอะไรโอเคขอบคุณมาก
ครับผม
ตามหานักเรียนเหรอคะคุณลุง
ตามหานักเรียนครับอาศัยด่านของด่านเขาเกลือครับทหารกับตชดเขาทำงานร่วมกันเราก็อาศัยด่านนี้เล่นเกมกับนักเรียนนะครับนักเรียนต้องหลบหนีให้ได้เล็ดลอดไปให้ได้ครับที่จุดนี้ครับด่านสุดท้ายแล้วครับเป็นเส้นทางบังคับที่นักเรียนจะต้องผ่านทุกคน
อ๋อคือเข้าได้ทางเดียว
ครับผม ถ้าไม่เข้าก็ลง อาศัยลงตามลำคลองตามเหวไป
มีคนอยู่ไหมพี่ มีครับ อ๋อ ใครนอนอยู่อ่ะดูดิ มีคนนอนอยู่
ลงมานี่
เข้าไป
ลงมา มึงลงไปเรียงแถวลงมา เร็วๆเอาของของมึงออกมาก่อน
เขาไปไหนพี่รู้ไหมเอ่ย
ไม่รู้อะค่ะ
เขาขอขึ้นก็ให้ขึ้นเลย
จ้ะ
เขาไม่กลัวเหรอ
ไม่กลัวกับลูกเป็นทหารไง
เออ อ๋อลงไปทหารเหรอ
จ้ะ
มึงถอดล็อกข้าบอกอย่างนี้ ให้เร็วให้เร็ว เอาตัวไม่รอดมึงมาเยอะแยะเอาตัวรอดได้แค่นี้เหรอเอาขยายแถว ให้เร็ว
ท่านผู้ชมครับในการที่จะเป็นนักรบพิเศษในการที่จะเป็นคนเหนือคนแน่นอนครับไม่ใช่ได้มาจากการที่มีใครมามอบให้แต่ว่าได้มาจากการฝึก ที่หนักและโหดอย่างเช่นที่ท่านผู้ชมได้เห็นมานั่นแหละครับซึ่งแน่นอนแต่ละบททดสอบแต่ละสถานการณ์ที่นักรบพิเศษต้องเผชิญที่ครูฝึกใส่เข้าไปให้ไม่ใช่เพื่อความสะใจของครูฝึกแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าการเป็นนักรบพิเศษการที่จะเป็นคนเหนือคนนั้นต้องมีความแข็งแกร่งทั้งร่างกายและจิตใจ ซึ่งได้มาจากการฝึกที่หนักและเอาจริงเอาจังเท่านั้นนะครับเพราะว่าในเวลาที่นักรบพิเศษต้องเผชิญกับสถานการณ์ การสู้รบวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วจำเป็นต้องรีดเอาศักยภาพที่สูงสุดออกมานั้นแน่นอนครับความสบาย ไม่สามารถที่จะผลักดันให้พวกเขาได้ทำภารกิจที่เราก็ได้ยินคำปฏิญาณแล้วนะครับว่า ภารกิจเหนือสิ่งอื่นใดแม้ชีวิตนั้นได้ เพราะฉะนั้นนี่คือวิถีของนักรบพิเศษ สัปดาห์หน้ามาติดตามชมตอนที่ห้าซึ่งเป็นตอนสุดท้ายซึ่งมีทั้งความ มันความหฤโหดและ ความซาบซึ้งประทับใจครบรสเลยครับ
สิงห์สร้างค่ายค่ายสร้างคนโครงการ สิบสี่ สนับสนุนโดยบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด
ก่อนจากกันวันนี้ก็อย่าลืมนะครับน้องๆที่จะออกค่ายตอนปิดเทอมนี้สิงห์สร้างค่ายค่ายสร้างคนโครงการที่สิบสี่ ห้าค่ายค่ายละ ห้าหมื่น บาทรอน้องๆอยู่รีบๆส่งโครงการกันเข้ามานะครับพบกับคนค้นคนได้ใหม่ครับในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
ถ้าล้มหามกันไป
ลุกมาลุกมาเร็วๆลุกมาลุกมา
ปิดฉากภารกิจสุดท้ายของเหล่านักรบผู้กล้าคนค้นคนเสาร์ที่ หก เมษายนนี้บ่ายสองโมงตรงทางโมเดิร์นไนน์ทีวี